โอเคครับทุกคนครับทำตามคอมเมนต์เดอะซีรีส์นะครับ EP 120 แล้วผมเป็นอะไรครับเนี่ย ร้อยน่าจะ120นะครับผมคอมเมนต์นี้หนักจริงๆครับทุกคนครับแม่ หนักจริงๆครับหนักยังไงไปดูครับไปดูครับผม โอ้โห เดี๋ยวพาทุกผู้ชมอ่านไปทีละอย่างเลยนะกันนะ มานะผมอ่านไปทีละคำทีละอย่างกันเลยเนี่ยโอ้ยหนอมา พี่ครับโอ้โหพี่ครับคืออันนี้คือผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะได้ไม่ครบนะ น้องชายมันเยอะจริงครับพี่ครับขอเอารถเกี่ยวปานเจริญตู้แอร์2คันนะตู้แอร์ปานเจริญตู้แอร์2คันนะ1แล้วนะ รถไถจอนดีอีก2คันเป็น2แล้วรถไถเดินตามอีก2คัน เป็น3แล้ว รถปั่นนาตีนตะขาบอีก2คันฟาร์ม22ไม่มีนะเฮ้ยหรือว่ามีวะไม่น่ามีอันนี้ไม่น่าจะได้แล้ว1แมคโคร JCB คันใหญ่ไม่มีนะคันใหญ่2คันไม่มีครับแมคโคร JCB คันใหญ่ไม่มีนะมีแต่ในฟาร์ม19นะ หน่อยครับแล้วก็เอาขึ้นหางโลเบตไปส่งลูกค้าหน่อยครับแล้วก็ขอทางโหดครับ หลายคลิปแล้วครับโอ้โห คือต้องบอกไว้ก่อนว่า อันไหนมีก็จัดให้อันไหนไม่มีก็ไม่ได้จัดนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลย จะเป็นยังไงครับผมนะ โอ้โห อันดับแรกครับผม ลืม ไปแล้ว ลืมจริงๆเว้ยลืมจริงๆว่ะรถปานเจริญแล้วก็จอห์นเดีย2คันแล้วรถอีแท็กโอเค รถเกี่ยวปานเจริญนะครับทุกท่านครับมา ปานเจริญอยู่ไหนวะ ปานเจริญ2นะครับคือเอางี้ มันได้3อย่างมันก็ต้องเป็น6คันใช่ไหม ผมเอาอย่างละ1ก่อนเอาอย่างละ1ก่อน1ก่อน1อย่างนะครับผมเอาอย่างละ1ก่อนนะ ย้ำว่าเอาอย่างละ1ก่อนเนาะเพราะว่าถ้าอย่างละ2มันจะเต็มเร็วอะดิ นะคือถามว่า ทำตามคอมเมนต์มันจะเป็นคอมเมนต์เหรอ คือ มันก็ไม่เป็นอ่ะเพราะว่า คือมันโหดไปนะครับผม มันเยอะไปเอานี่ผมทำให้ก็ดีแล้วนะปกตินี่คือมันเยอะขนาดนี้มันไม่ได้ดิมัน เอางี้เอาสัก2โรเบตก็ได้ แล้วก็ จอห์นเดียเนาะ จอห์นเดีย จอห์นเดีย เอาเป็น เจ้าไอ้หน้ายาวนี้ไหมล่ะ <laughs> เจ้าหน้ายาวหรือว่าเจ้าหน้าสั้นเอา ล่มเอาแบบหลังคาแล้วกันเนาะ เอาแบบหลังคาแล้วกันเนาะจะได้แบบว่า นี่เอาล้อมนๆเลย <laughs> ชอบไหม น้องชายเอาล้อมนๆไหม เอาแบบหลังคาแล้วก็ล้อมนๆไปเลย เอาไปหนึ่งก่อนแล้วก็จะเป็นถ้ารถขุด JCB คันเล็กอะมีแต่คันใหญ่ไม่มีนะครับ สำหรับฟาร์ม22นะ คันเล็กอะมีนะครับที่ยงครับแม่คันเล็กมีครับที่ยงว่าเหลือจะเถือครับไม่เหลือจะเชื่อ มีหรือเปล่าวะ ผมว่าผมมีนะ มีดิไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้เหมือนจะไม่มี มีดิมีฟาร์ม22อะมีน่าจะไม่ติ๊กมาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะเป็นรถอีแท็กใช่ไหม รถไถนาเดินตามใช่ไหมท่านผู้ชม ที่น้องเขาขอมา รถไถนาเดินตามนะครับผม รถอีแท็กอีก อีแท็กอีกนะครับผม อีแท็กอีก โอเคสีเหลือง สีเหลือง yellow ประมาณนี้ถูกยังไหนดูดิ ถูกยังไหนดูมาดู รถเกี่ยวตู้แอร์2คันรถไถจอห์นเดียร์รถไถเดินตาม รถตีดินตีนตะขาบ แมคโคร JCB แมคโคร JCB มันไม่มีอะดิน้องชาย รถตีดินตีนตะขาบไม่รู้มีหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะ มันอยู่โหมดไหนวะมันน่าจะอยู่โหมดรถไถ อ๋อคือมันมีอยู่หนึ่งคันนะ มันบั๊กอ่ะ มันไม่มีเสียงมันบั๊กท่านผู้ชม นี่ผมแปลงมาแล้วมันบั๊กเนาะ เอานี้ก็ตีดินได้เหมือนกันละ ตีได้เหมือนกัน <laughs> ตีได้เลยได้เลยครับได้เลยบอกได้เลยครับได้เลย สีอะไรดี ตีได้เลยแหละนะครับผม นี่ สีน้ำตาลมีไหม ไม่มีก็สีแดงเลยแล้วกัน คือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจัดอย่างละสองมันถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละเนาะ แต่ว่าเอาคันเดียวไปก่อนเนาะน้องยายเนาะ คันเดียวไปก่อนเอ้ยหรือว่าจะเอาหางนี้ไหม เอาไหมเอาหางนี้ไปได้เยอะนะได้หลายคันมากเลยนะ แต่ว่า น้องเขาบอกว่าขอทางโหดๆด้วยโหดๆก็ต้องเป็นหางนี้แล้วแหละ นะสามารถคอมเมนต์ได้นะว่า คืออันนี้มันได้อย่างละหนึ่งว่ะ น้องชาย นะทุกคนมันได้อย่างละหนึ่งนะครับ มันได้อย่างละหนึ่งเท่านั้นครับผม อ๋อมันอย่างละสองมัน อ่ะเดี๋ยวถ้าโรเบตไม่เต็มเดี๋ยวผมจะจัดให้อีกแล้วกันเนาะ ถ้าโลเบตไม่เต็มนะ มาเพราะว่าโลเบตนี้ก็เป็นโลเบตค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แต่งมา อันนี้โลเบตยาวเลยนะ อันนี้ไม่ต้องมาละลงล่อๆเนี่ย สีอะไรดี สีแดงเว้ย สีแดงแรงฤทธิ์ครับผม สีแดงแรงฤทธิ์ครับ สีโกเบมีเปล่ามีไว้โอ้สีโกเบมันสวยดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ช่วงล่างดำ โอเคจัดมาทีนี้ขั้นตอน สุดท้ายก็คือหัวลากนะครับผม ปัจจัยสำคัญนะครับเอาไอ้หน้ายาวนี่ไหมหัวลากหรือจะเอาเบนซ์ เอาเบนซ์ก็ได้เนาะเอาเบนซ์ดีกว่าวะ เอาเมอร์เซเดสเบนซ์เนี่ยมันจะได้แรงๆหน่อยแล้วกัน เบนซ์เมอร์เซเดสเบนซ์ มาทำตามคอมเมนต์อ่ะถ้ารถไม่เต็มยังไงก็เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับผม ถ้ารถมันเต็มก็คือผมดูเหมือนจะ ใกล้จะเต็มแล้วล่ะ คือมันไม่สามารถที่จะแบบว่า ถ้าสองคันมันได้ไหมมันได้นะมันเสียเวลาดิน้องชาย เอาคันเดียวก็พอนะเฮ้อ มันหลายคันเกินอ่ะ ทำไมมันต่อโอเค มันหลายคันมากนะครับผม มันหลายคันจ้า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๋ง มาอันดับแรกนะครับทุกท่านครับอันดับแรกเลยรถ ตีดินนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า จะไม่มีผานนะ ไม่มีผานให้นะ ถ้ารถไม่เต็มยังไงเดี๋ยวผมเอาให้อีกนะ ถ้ารถไม่เต็มนะเดี๋ยวผมจัดให้อีก ซึ่งผมคิดว่ารถเกี่ยวคันเดียวก็ไปเยอะแล้วนะครับผม ซึ่งรถเกี่ยวผมจะเอาไว้คันสุดท้ายนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่าไม่มีผานนะครับท่านผู้ชมครับ เอา ไอ้ตัวเล็กไปก่อนก็ได้ไหม ไออีแท็กอาจจะได้สองคันอยู่นะ เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย ใหม่ถอดด้ามเลยครับใหม่ถอดด้ามเลยใหม่ถอดด้ามเลยครับนี่ครับใหม่ๆเลยครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับใครจะซื้อบอกได้นะครับอันนี้เป็นส่งมอบเมื่อกี้เยอะไอ้พวก <laughs> ส่งมอบให้แก่ลูกค้านะครับท่านผู้ชมครับ ส่งมอบให้แก่ลูกค้านะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับผม นะที่ ID Line นะครับผมเฮ้ย เอา มันจะโอ้โหดูมันเลี้ยวโอ้โห กว่าจะมันจะคืนพวงมาลัยได้ มา จะตกแหล่ไม่ตกแหล่อยู่นะ ทำไมล้อมันลอยได้วะ วันนี้เราเป็นพนักงานคูโบต้านะอุ้ยคูโบต้านะครับผม รถลูกค้าใจเย็นครับใจเย็นรถลูกค้านะครับโอ้ตรงนี้ล็อกไม่ได้ว่ะ อ่ะแล้วก็ อุ้ยเสียงรถคันนี้มันเพราะดีจังวะ เพราะดีเนาะ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้เฮ้ยไม่ใช่เพราะจริงๆ รถตีดินมันขับเหมือนรถธรรมดาเลยวะ เอ๊ะมันจะอยู่หรือเปล่าเนี่ยรถอีแท็กไม่น่าหล่นหรอกมั้งเนาะ รถอีแท็กจะหล่นไหมเนี่ยไม่น่าหล่นหรอกมั้ง <laughs> ไหนดูดิเอ้ยไม่เต็มเหรอเดี๋ยว รถทำรถลูกค้าคว่ำเฉยเลยว่ะอะไรวะเนี่ยเว้ยลูกพี่เอ้ย พี่มาทำรถลูกค้าทำไมวะเนี่ย จึ๊บอ่ะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีผานนะท่านผู้ชมไม่มีผานนะมีแต่ตัวรถเปล่าๆเลยนะไปส่งอ่ะ แล้วดูล้อเลย <laughs> ดูยางเลยเหมือนใช้งานมาสัก10 ปีอ่ะ ยางอ่ะโอ้โห ยางแบบมนๆเลยอ่ะ <laughs> แบบนี้เราไม่เต้นนะรถไม่เต้นนะ รถแบบ มันจะไม่แบบว่ากระดกกระดากนะครับผม เฮ้ยไม่ได้ว่ะ มันไม่กลางเว้ยมันไม่ตรงกลางเว้ย ดูดิน้องชายแค่นี้มันก็โอ้โหดูเลย11 นาทีแล้วเนี่ย ทะลุได้ไงวะ มา เฮ้ยผมว่าได้รถเกี่ยวสัก2 คันมั้งเนี่ย คนดูว่าได้รถเกี่ยวสัก2 คันไหม ได้รถเกี่ยวสัก2 คันเนาะผมคิดว่าเนาะ ได้ปะได้อีกปะ ไม่ได้ว่ะ รถเกี่ยวได้คันเดียวครับผม รถขุดมัน คือรถขุดอีก1 คันน่ะได้นะครับแต่ว่ารถเกี่ยวไม่ได้นะครับ ดูดิผมยังไม่ชนเลยเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าคือเกมมันชนไปแล้วอะ ภาพเราเห็นยังไม่ชนนะJCB 2 คันกับรถ อะไรอีก1 คันวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะJCB กับรถไถ แบบนี้มันก็ครบแล้วนะแต่ว่า มันน้องเขาขอสองคันไง คือพี่ให้ได้คันเดียวอ่ะเอางี้น้องชายไม่มี JCB ไม่มี JCB เดี๋ยวรุ่นอื่นไปก็ได้เนาะ มันจะเป็นตามคอมเมนต์มั้ยล่ะเอานี้เอางี้รถแรกแจกแถมไปแล้วกันเนาะ รถแรกแจกแถมไม่มี JCB เดี๋ยวเอาเป็น จอห์นเดียแล้วกันเนาะหรือว่าจะโกเบเดีย หรือจะเอางี้จาก JCB กลายเป็นยันมาได้ไหม เฮ้ยผมมี JCB อยู่นะท่านผู้ชม มันอยู่ไหนวะผมมี JCB อยู่นะ มีปะผมมีดิมีไม่มีได้ไง JCB อยู่ไหนวะ เอ๊ะผมมี JCB ด้วยนะ นี่ไงนี่ไงทำไมจะไม่มีอ่ะเอางี้ ในเมื่อน้องชายแบบว่า ขอคันใหญ่ใช่ไหม รถเล็กแจกแถมครับ มันหดครับน้องชายมันหดมันตามจริงมันก็ได้แหละแต่มันรถมันหดไง ไม่มีบุ้งกีซะด้วยโอ้โหไอ้บ้า เฮ้ยมันมีไม่ใช่หรอ ไม่มีเอ้ามันมีนะ มันมีบุ้งกีนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะตัดอ่ะนี่ครับมันคือบุ้งกีของเขา โอ้เล็กมากเลยอ่ะเอางี้น้องชายมันหดแล้วกันเด้อน้องชายเด้อ <laughs> มันหดนะมันหด ทำไงได้มันไม่มีคันใหญ่อ่ะให้ทำไงอ่ะหรือไม่เอาหรอ เอาหน้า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 เอาเถอะนะ ไม่มีคันใหญ่ก็เอาเถอะเนาะ โอเค แม่เวลาเดินมันชอบสไลด์มาเนาะ มึงเลี้ยวไปไหนนะลูกพี่เอ้ย มันชอบสไลด์จังวะเนาะเกมนี้เนาะ มาแล้วมาแล้ว เอาหน้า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 ไหนๆก็มาแล้วโอ้โห นี่ไงจัดสักคันใหญ่เลยเยอะ เกือบล่วงไงบ้า จัดสักคันใหญ่เลยนี่ไง ใหญ่จัดใหญ่จัด นี่แหละนี่แหละนี่แหละมันต้องอย่างนี้แหละ ใหญ่จัดปัดเลยนะครับผม ใหญ่ชิบหายเลยน่ะ มันต้องอย่างนี้แหละน้องชาย ปึ๊บเดี๋ยวนะผานมันเอาลงยังไงวะผานเนี่ย อันนี้ไม่ใช่วะอันนี้สวิงบูม ผาน เอานี้ผานนะครับผม ปึ๊บ ไป น้องชายเรียบร้อยครับนะทุกอย่างได้แค่หนึ่งเท่านั้นนะผมถ้าเป็นสองนี่ก็คือมันจะนานกว่านี้ครับน้องชายมันหมายถึง เวลามันไม่พอนะครับผม ปึ๊บเอาขึ้นดิหางโรเบตอ่ะขึ้นแล้ว ขอทางโหดๆด้วยเหรอมาได้ครับ จะโหดขนาดไหนไปดูครับผม เวลาจะพอหรือเปล่าแค่นั้นเองนี่ครับอุ้ยโหดพอยังอุ้ยเอาไปแล้วรถอีแท็กไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยว รถอีแท็กไปแล้วหนึ่งว่ะ เดี๋ยว เอางี้เอารถอีแท็กไปอันนี้ดีกว่า เอารถอีแท็กไปไว้ข้างหลังดีกว่ากับ JCB ดีกว่า โหวิ่งไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชม มันวิ่งไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหแล้วจะวางยังไงวะเนี่ยมันวางไม่ได้ดิ อ้าวมึงอยู่อย่างนี้แล้วกันนะเอาให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ มันอยู่อย่างนั้นแหละ โอ้อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้วโอเคขอบคุณมากขอบคุณพระเจ้าฮะขอบคุณพระเจ้าที่สุดในโลกเลยครับ รถตีนขาบหนึ่งจอห์นเดียรถไถจอห์นเดียหนึ่งรถเกี่ยวปานเจริญหนึ่ง JCB อีกหนึ่งครับทุกผู้ชมครับแม่ เอียงว่ะรู้สึกว่าจะเอียงว่ะทุกผู้ชม มันจะคว่ำหรือเปล่าวะเนี่ย ทุกอย่างหนึ่งได้หนึ่งหมดเลยนะครับขอสองได้หนึ่งครับแม่ขอใหญ่ได้เล็ก เฮ้ยอันนี้คือคอมเมนต์แรกนะที่ผมแบบว่า ไม่ตรง <laughs> เฮ้ยถามว่าตรงไม่ตรงนะแต่จำนวนไม่ครบแค่นั้นเองนะครับผม ไหนดูดิ มา แล้วมันจะเอียงไปไหนวะเฮ้ย เอา มึงจะเอียงไปไหนอ่ะเฮ้ย โอ้รถก็จักอะไรเนี่ยป้ายชนล้มไหมเนี่ยโอ้โห ตกใจหมด ไปดิหนี คนจะเลี้ยวเนี่ยไม่รู้จักเหรอ <laughs> แม่ถึงส่องนานๆตาจะบอดนะ โอ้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  โอ้ จะคว่ำแหล่ไม่คว่ำแหล่อยู่เนี่ยท่านผู้ชมอุ้ยต้นไม้อุ้ยไม่ใช่เสาไฟ ต้นไม้บ้าเลย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ทุลักทุเลจริงๆครับผมกว่าจะซื้อของได้กว่าจะอะไรอีกกว่าจะขึ้นรถได้โอ้มันนานจริงครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับแล้วรถเอียงด้วยครับผมแม่ได้แค่หนึ่งนะ ขอสองได้หนึ่งขอเล็กได้ใจครับแม่เป็นไงดีปะล่ะ <laughs> ไป